อะไรนะหมี
นี่ไง
โอ้โห
นี่ไงเดี๋ยว control มันถึง
พี่การ์ด
บอกว่าต้องมีร่มไงมันต้องมีร่มไง
เออมัน control ด้วยโอ้โห
ตาเป็นไงบ้างครับไอ้นี่หรือยัง
โอ้ยโอเคดูแล้วเนี่ยดูยัง
<laughs> ขอบคุณมากครับ เฮ้ยโอ้
ดูอะไรอ่ะ
โอ้
พี่โนเนียครับ
ตีหิ้วเหรอ
ย
ฝากเพลงใหม่ตีฮิ้วด้วยครับพี่เนียครับฝากเพลงใหม่ตีฮิ้วด้วยครับ
เฮ้ยโถ พาขึ้น
เดอะลาสตีฮิวอะ
ของจริง
ฝากด้วยนะครับพี่เนียฝากด้วยครับไปคนหนึ่งครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ได้เลยเมื่อกี้เปิดแล้ว
แล้วมันลอยยังไงอ่ะ
มันต้องให้สภาทำ ฮุกเวย์อยู่ปะวะไม่อยู่หมดเลยฮุกก็ เออเนี่ยประมาณเนี้ยแต่ว่าต้องไปลอยตรงนู้นต้องไปลอยตรงนู้นเนี่ยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปตรงนู้นอ่ะที่เขาเด้งกันอ่ะ
เอ้ย
นู่นตรงไปบนหญ้าตรงไปตรงไปตรงไปซ้ายซ้ายซ้าย
เนี่ยเหรอ
ตรงไปตรงไปอีกตรงไปอีกขวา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 แล้วก็เอาไปรอคาไว้คาไปนิดๆให้มันแบบตรงไปอีกนิดนึงตรงไปอีกนิดนึงให้มันเหมือนตูดมันลอยอ่ะตรงไปนิดเนี่ยตรงเนี้ยแล้วพอเขาวิ่งมากดนะลอยไปแบบนี่ไง
เราไม่คาดเข็มขัดกันสักคนเดี๋ยวจะเชื่อ
เรียกหมอก็ได้เรียกโอ้ย
คุณรู้จัก safety belt หรือเข็มขัดนิรภัยไหมครับคุณโนเนี้ย คุณไม่ทำตามเขากฎจราจร เนี่ยพรบจราจร
ไม่ ไม่พี่แป๊บนึงผมกำลังงงว่า
ไม่
ต้องทำยังไงแล้วหลังจากนั้นก็มาข้างหลังแล้วก็ บิน ไปเลย
ครับ
ตรงนี้
ลงได้เลยลงได้เลยในห้องชิงบ้านนะครับในนิตยสารเมืองอ่ะตาหนูทำได้เลยครับ ตาหนูทำได้เลยตาหนูทำได้เลยครับ
น้ำหมีตีขวานกี่ทีนั่นน่ะเด็ก
ไม่เข้าใจถามได้เลยตาหนูตรงไหนมันจะมีห้องชิงบ้างนะครับแล้วก็
เออ
โอเค
มันคืออะไรอ่ะ สิ้นสุดคำว่าอุ๊ยเท่านั้นแหละ ภาพกูตัดเลย
ก็
อย่า
ก็นอนเนี่ยไม่เตรียมตัวดีๆอ่ะที่ผมเอาเอดีไว้ไหนวะ
ใครมันจะไปรู้ล่ะตรงเนี้ย
เดี๋ยวผมเบิกรถผมให้นะ แล้วก็นั่งรถผมไปนะ
โอเคครับเฮ้ยผมงงมาก เฮ้ย มันเกิดไวมากแล้วรถพี่ผมหายไปไหนแล้ววะ
อืมเดี๋ยวพี่ตาเขาไปพาวพี่ตาเขาเล่นบ่อยแล้ว
ใช่
ไม่บ่อยแล้วใช่ไหม
ขอบคุณครับมันคือความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นเนี่ย
พี่ ทำไมพี่ไม่บอกผมว่าต้องให้ค่าเข็มขัดด้วยนะทำไมพี่ไม่พูด
รถ รถพี่คือขึ้นไปบนดาวอังคารอ่ะ
ฮะ
ไปใหม่ไปใหม่คาดเข็มขัดด้วย
นี่นี่นี่ไปใหม่ไปใหม่
เอ้ยเอาอีกรอบเอาขอคาดเข็มขัดหน่อยดิกูจะได้ไม่ตายตรงเนี้ย
แต่ว่าตอนลงโอเคโอเคนะ
ดูดิไม่สูงขนาดไหนแล้วเนี่ยเพื่อ control ด้วยนะ
นะคัดเบลก่อนนะ
เออครับเบลแล้วครับเบลแล้ว เอาผมตอนเนี่ย
ถอยลงมาอีกถอยลงมาอีกถอยลงมานิดนึง
ผมเตรียมรออะไรแล้วหมี
นี่ไง
โอ้โห
นี่ไงเดี๋ยว control มันถึงบอกว่าต้องมีร่มไงมันต้องมีร่มไง
พี่ตัด เออมัน control ได้โอ้โห เชี่ย พี่เรา control ได้
นิดนึง นี่ไงนี่ไงพี่ control อยู่พี่ control อยู่นิดนึง
พี่สู่ความเพิ่งพี่ตัด control
นิดนึงนิดนึงพี่ control หน่อย
หน่อย เนี่ยของจริงว่ะพี่ เราของจริง control ตอบไปเลย ของจริง
ไอ้เหี้ยโอ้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 
เราของจริง พี่ตัด
นี่ไง ไอ้เชี่ยเอาไปคืนหมีได้ด้วย เฮ้ยปกติรถพังไปแล้วนะทำไมคันนี้ไม่พังวะ รถพี่ทุบทีเดียวเมื่อกี้ขึ้น0%เชี่ยอยู่ตรงไหนวะเนี่ย แล้วเมื่อกี้รอบแรก
อยู่รางน้ำ
พี่ขึ้นไปใช่ไหมรอบสองพี่บอกขอไปเอา ร่มชูชีพ มาพี่ก็ไปเอาร่มชูชีพมาแล้วคราวนี้พอขึ้นบนรถพี่ก็ทิ้งรถแล้วพี่ก็กางร่มลงมาแล้วก็โดดลงไปบนสะพาน
เชี่ย
เป็นไง แล้วก็สมมติโดดร่มลงมาเนี่ยไปกับแฟนพาแฟนไปบนตึกที่แบบปีนขึ้นไปไม่ได้ยอดตึกอ่ะโอ้โหเป็นไงเนี่ยอย่างทางซ้ายเนี่ยตึกสูงๆอ่ะเหินลงไปแล้วแล้วกางร่มลงมาอยู่บนยอดตึกแบบแต่ตอนลงก็น่าจะต้อง เป็นเรื่องหน่อยนึงอ่ะว่ามันต้องยังไงลงมายังไงวะ แต่อาตือขึ้นไปบนยอดตึกอาตือใช้สเก็ตบอร์ดลงมา
ตายเหรอ
ไม่ตาย
เชี่ย
มีอยู่ปะวะนี่
นั่นไงนั่นไง
เชี่ยรถไม่พังด้วย
เชี่ย
โอ
ใช่
้
เชี่ย
ไปสอนอไหมไปสอนอ
เฮ้ย มันเด้งไม่ได้แล้วว่ะ
เด้งได้มันเด้งได้ตลอด
อุ้ยพี่ตัดแย่แล้ว
ตายห่า
มีดนี่แม่งแทงทีละพันด้วยเนี่ย
ไอ้เหี้ยแค่โดนก็ตายไอ้เหี้ยอันเนี้ย ตายห่าไปเลย เฮ้ย เหี้ย เชี่ย
6 7 วิฟรึบ8 9อ๋อ9 วิขึ้น ขอบคุณครับ เอ๊ะเดี๋ยวผมเดินกันไปก็ได้สบายๆให้ไง
พี่เอารถผมไปเลยเอารถผมไปเลยเอารถผมไป
ใช่
เฮ้ยนั่นไงรถผมปะน่ะ
เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคันพี่
ไม่ใช่เหรอ อ๋อ เดี๋ยวเอามาคืนเดี๋ยวเอามาคืนพี่หมี
ทำไมมันแล้วมันเป็น
ไม่รู้มันเป็นอะไรเดี๋ยวเอามาคืน
เพราะอะไรทำไมมันถึงเด้งขนาดนั้นนะ
ผมวิดพื้นบ่อยครับเรากำลังแขนผมเยอะ
เป็นไง เป็นไง เป็นไง
เอ๊ะ
เฮ้ยซา
อย่างนี้ใครมันจะไปหาเรื่องน้ำหมีได้วะแล้วน้ำหมีเป็นคนเดียวเหรอ
ไม่รู้มันต้องทำอะไรมันต้องสภามั้งไม่รู้เหมือนกันนะ สวัสดีครับคุณ
นี่มันน่ากลัว
ณัฐกร
แต่เมื่อกี้คือ
มันสูงเลยอ่ะเนี่ยมันสูงแบบสูงขึ้นไปเลยอ่ะ
มันจริง ใช่ ใส่แต่หมี
ไซตามะไซตามีเหรอ
คนดูบอกว่าใส่แต่หมี
นะครับเจอกันครับ
เดี๋ยวมาคืนพี่หมี
ครับพี่เดี๋ยวมาคืนเดี๋ยวเรามาคืน